สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me.
หุ่นของเราหรือร่างกายของเราเนี่ยเปรียบเสมือนบ้าน คือเราต้องอยู่บ้านหลังเนี้ยไปตลอดจนเราแก่ตายเลย ถ้าเราอยากอยู่บ้านหลังเนี้ยไปนานๆ เราก็ต้องดูแลมันไม่ให้มันเก่าไม่ให้มันทรุดโทรมเราจะได้อยู่บ้านหลังเนี้ยไปได้นานๆ แก่ตัวไปเราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ แล้วก็ไม่เป็นโรคด้วยค่ะ ชื่อแพลวค่ะ จากเพจแพลวมณีหรือ Instagram แพลวมณีค่ะ เมื่อก่อนแพลวเป็นคนที่รูปร่างผอมมาก คือแขนขาเล็กมาก น้ำหนักนี่ไม่เคยเกิน สี่สิบห้า เลย แต่ว่ามีพุงเราผอมๆเนี้ยค่ะ เราก็จะถูกเหมือนเพื่อนเรียกว่าแบบไอ้กุ้งแห้ง ไอ้ผอม ไอ้นกกระยาง ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะออกกำลังกายเพื่อให้เหมือนรูปร่างเราดีขึ้น เชฟเราดีขึ้นนะคะ ก็เลยหันมาออกกำลังกายแล้วก็ดูแลในเรื่องของอาหารค่ะ ออกกำลังกายแบบ cardio ก่อน แล้วเราก็เหมือนเริ่มมาศึกษาการออกกำลังกายในรูปแบบ weight training ก็คือออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้รูปร่างเราดีขึ้น shape เราดีขึ้น แล้วก็ทำควบคู่กับการ cardio แล้วก็คุมอาหารค่ะ แพลวพยายามเลี่ยงของทอดของมันของหวาน คืออาหารที่มันเป็น junk food พวกนี้แพลวก็จะเลี่ยงหรืองดไปเลย แล้วก็พยายามทานอาหารที่มันค่อนข้าง clean แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายให้มากขึ้น ทานโปรตีนให้เยอะขึ้น แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ สำหรับแพลวเนี่ยคือแพลวก็ทำแบบเนี้ยสม่ำเสมอเป็นระยะเวลาประมาณหกเดือนก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีคนทักว่าเรารูปร่างดีขึ้นและแพลวก็ทำแบบเนี้ยต่อเนื่องมาเรื่อยๆผลลัพธ์มันก็ดีขึ้นทุกๆเดือนนะคะ พอเราออกกำลังกายมันก็ทำให้ posture เราดีขึ้น shape เราดีดีขึ้นเวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันก็ดูดูเข้ากับเราเราก็เลยรู้สึกมั่นใจในรูปร่างตัวเองส่องกระจกแล้วเราชอบตัวเองเรารู้สึกมีความสุขกับตัวเองเหมือนภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกรักตัวเองในเวอร์ชันนี้มากๆค่ะแล้วก็สุขภาพอะค่ะคือแพรก็รู้สึกว่าตั้งแต่พอออกกำลังกายเนี่ยแพรก็ความแข็งแรงเนี่ยก็แข็งแรงขึ้นมากแล้วก็ไม่ค่อยป่วยเรามีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นแล้วก็สุขภาพจิตดีขึ้นด้วยมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรามีจุดโฟกัสมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นเหมือนเห็นคุณค่าแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นนะคะ คำว่าไม่มีเวลาเพราะว่าอย่างน้อยประมาณสัก สามสิบ นาทีอะมันก็คือเป็นเวลาที่เราสามารถหันมาออกกำลังกายได้ ไม่ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนก็ตาม ถ้าเรามีเวลาแบบในการเล่นโซเชียลอะลองสละเวลาที่ที่เราบอกว่าเราไม่มีเวลามาออกกำลังกายสัก สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยผลลัพธ์มันก็ดีเหมือนกันค่ะ จริงๆเราก็ต้องเหมือนให้เวลากับมันก่อน อย่างแรกเราก็ต้องเหมือนใจเย็นแล้วก็อดทนตั้งใจทำมัน ถ้าเกิดว่าผลลัพธ์มันไม่ดีจริงๆ เราต้องกลับมาดูตัวเองว่าเราทำอะไรที่มันพลาดไปหรือเปล่า เราทำมันอย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรือเปล่า บางคนแบบเหมือนบางทีเราทำไปเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเต็มที่กับมันจริงๆแล้ว แต่จริงๆแล้วมันเหมือนมันเป็นการหลอกตัวเองว่าเราเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาเหมือนทบทวนตัวเองค่ะว่าสิ่งที่เราทำในทุกๆวันในแต่ละในการออกกำลังกายทุกอย่างเนี่ยเราเต็มที่มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ทบทวนตัวเองเราผิดพลาดอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็กลับมาแก้ไข สิ่งที่เราอยากให้กำลังใจคือพออยากให้ทุกๆคนเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทุกคนเนี่ยทำได้ แม้ว่าณตอนเนี้ยเรายังทำมันไม่ได้ แต่ถ้าเราฝึกฝนเราตั้งใจ สักวันหนึ่งเราจะทำมันได้ อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะมีหุ่นในฝันของเราได้ เราจะมีหุ่นที่ดีของเราได้ ในในแบบเวอร์ชั่นที่ดีของเรานะคะ